สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel ค่ะนะคะ วันนี้ก็มาเตรียมรถส่งมอบนะคะ รีวิวก่อนนะคะ ขออนุญาตลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็น Everest นะคะ ตัวไทเทเนียมตัวท็อปสุดนะคะ ในรุ่นของขับ 4 นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมหลังคา moonroof นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ตัวนี้ก็มันสุดแล้วนะคะ ในรุ่นของไทเทเนียมหรือว่าเอเวอเรสต์7ที่นั่งแต่นะคะ ตอนนี้เขาจะมีตัว เอเวอเรสต์ตัว Wildtrak ซึ่งนะคะ ราคาจะต่างจากตัวนี้ไปแค่ 25,000 มีความแตกต่างตรงลาย ล้อแม็กนะคะ แล้วก็ตรงหลังคานะคะที่มีความแตกต่างนะคะ แล้วก็การตกแต่งภายในที่จะเป็น Wildtrak ราคาย้ำนะคะ ต่างกัน 25,000 แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย ถ้าคิดว่ารอรถ รุ่น Everest Wildtrak ได้รอนะคะ หรือว่าใครชอบแบบนี้ก็สไตล์แบบหรูหราแบบนี้นะคะ เรียบหรูดูดีก็อันนี้ได้นะคะ ใครชอบแบบลุยๆหน่อยก็ไป Wildtrak เลยนะคะ อย่าไปสนใจเรื่องราคานะคะ ต่างกันแค่ 25,000 เองนะคะ <laughs> ออปชันนะคะ ให้มาเต็มให้มาสุดเหมือนกันนะคะในรุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.0 เหมือนกันค่ะ พละกำลัง 210 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เป็น bi-turbo หรือว่าโบคู่นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็พละกำลังอย่างที่ลุงบอกไปสูงอยู่แล้วนะคะ ใช้งานนะคะ ทั้งต่างจังหวัดทั้งในกรุงเทพได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้มีการเพิ่มไม่ได้เปลี่ยนนะคะ อันนี้คือเพิ่มเข้ามานะคะ คือกันชนหน้านะคะ หรือว่าเป็นชุด Y นั่นเองนะคะสำหรับที่เปลี่ยนก็คือล้อแม็กนะคะที่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มเข้ามาก็จะมีพวกฟิล์มนะคะ ตัวนี้อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน สิ่งที่ลูกค้ายังไม่ได้เปลี่ยนก็คือตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบอย่างที่ลุงบอกนะคะ บางท่านก็จะเป็นเปลี่ยนเป็น F150 นะคะ หรือว่าแบบทรงแบบ FORD ที่เราเห็นนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟ matrix นะคะ ก็เป็นไฟอัจฉริยะนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการปรับลำแสงอัตโนมัตินะคะ ลูกแก้วอัจฉริยะนะคะ อันนี้ก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็น LED ทั้งเซตเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟตรงนี้เพิ่มแสงสว่างให้นะคะ เวลาเราเข้าโค้งนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้เราใส่ชุดแต่งมาก็จริงนะคะ เซ็นเซอร์เราเว้นไว้ให้นะคะ ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าที่ลุงพูดไปเมื่อกี้นะคะ การตกแต่งในรุ่นของไทเทเนียมจะเป็นตัวโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ทั้งเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวราวหลังคานะคะ กระจกมองข้างนะคะ นี่แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ การตกแต่งนะคะ เสา A เสา B นะคะ ใช่หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะตกแต่งตัวนี้เป็นตัวสีเทากาไฟค่ะ เพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ 360 นะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ทำความสะอาด กล้องนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เวลาเราขับลุยโคลนลุยฝนนะคะ ตรงนี้ก็เขาจะฉีดทำความสะอาดเองอัตโนมัติเลยนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แผงที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็ทำงานนะคะ อัตโนมัตินะคะ เรามีเซ็นเซอร์ด้านบน แล้วก็มีเรดาร์ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็ lane keeping นะคะ lane centering นะคะ stop and go นะคะ adaptive cruise control นะคะ ให้มาครบให้มาพร้อมหมดเลยนะคะ ระบบช่วยเบรกด้านหน้านะคะ ช่วยเบรกด้านหลังนะคะแล้วก็ตัว Blind spot นะคะ ด้านข้างสองข้างเซ็นเซอร์หน้าหลังเรามีให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ช่วยเบรกด้านหน้าที่ลุงบอกไปนะคะ แล้วก็ตัวโอ้ยมันมีเยอะมากเลยระบบอะค่ะคืนทางลาดชันนะคะปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมดนะคะ4โหมดนะคะอ่ะแล้วก็โหจริง ๆ มันมีเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของตัว มาเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ด้านข้างก่อนแล้วแหละมา ด้านข้าง ตอนนี้ไฟตัดหมอกก็แจ้งไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม ยัง หันไปมองพี่เขาเมื่อกี้ลืมเลยอ่ะไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ตะกี้ยังไม่พูดถึงชุดวายชุดวายนะคะ การตกแต่งตรงนี้ก็จะเป็นปกติเราจะเห็นในชุดวายในรุ่นของกระบะใช่ปะเออลืมไปเลยชุดวายแล้วก็เรามาใส่ในเอเวอเรสต์นะคะ อ่ะเอเวอเรสต์ปกติเราจะเห็นชุดวิกเตอร์ใช่ปะเออนะคะ อันนี้เป็นชุดวายเออหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยบางคนก็ใส่ AKC บางคนก็ใส่ชุดวิกเตอร์นะคะ อันนี้ อ่ะมาต่อกันนะคะ เมื่อกี้สับสนกับชุดแต่งนิดนึงนะคะ อ่านเป็นวิกเตอร์ไม่ใช่ Y นะคะ <laughs> ชุด Y เราก็ว่าอยู่ทำไมข้างล่างมันเป็นY นะคะ ตรงนี้มันโลโก้มันคล้ายๆกัน แต่พอมาดูด้านล่างเราจะเห็นชัดเลยว่ามันเป็นชุด Y นะคะ ตอนนี้ก็แต่งในรุ่นของปกติที่เราเห็นเป็นกระบะนะคะ นานๆทีจะเห็นตัว เจ็ดที่นั่งอะรถเอเวอเรสต์อะใส่ชุด Y เออนะคะ มันก็หล่อไปอีกแบบเนาะมันก็ดูดุดันไปอีกแบบนะเออนะคะ อันนี้ก็ด้านล่างเราเว้นห่วงลากจูงไว้ให้2ห่วงนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นวัสดุนะคะที่จริงๆแล้วมันเป็นสีโครเมียมมันเราพ่นเป็นสีดำชุด Y นะคะ เราสามารถพ่นสีให้มันเป็นสีดำให้เข้ากับตัวรถได้นะคะเออกล่องเรดาร์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้ตะกี้ก็ลืมบอกไปนะคะ ตรงนี้ที่ลุงพูดมาทั้งหมดมันอยู่ในนี้แหละ เออนะคะ ทีเดียวเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์นะคะ e-shifter ที่เข้าช่องช่วยจอดนะคะ แบบเข้าซองเข้าช่องอะค่ะ จอดเทียบอะเอออธิบายไม่ถูกลิ้นเริ่มพันกันแล้วนะคะ ดึกแล้วนะคะ ง่วงด้านข้างนะคะ ก็เป็นชุดนะคะนี่มากันพร้อมเซตเลยนะคะ ชุด Y นะคะ ก็จะมีซุ้มล้อ4ล้อด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ คือ Y ทั้งหมดเลยนะคะ นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 20 ค่ะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น ยางใหญ่อะยางใหญ่ยางโตนะคะ เราสังเกตจากซุ้มล้อนะคะ ที่เราขนาดใส่ขนาดมา 6 นิ้วนะคะ มันรับกับตัวยางในตัวนี้เป็นซีรีส์ยาง 275 นะทับ60 R20 นะคะ แล้วก็มันจะเป็นยางโตโยไทยราคาค่อนข้างสูงแต่คุณภาพค่อนข้างดีนะคะ เกรดพรีเมียมเลยแหละ ลูกค้าที่มีกำลังนะคะเขาจะใส่แบบนี้นะคะ ส่วนลายแม็กนะคะ ก็จะเป็นตัว ลูกค้าจริงๆเลือกได้ อยากได้แบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะ อันนี้ก็ราคาจับต้องได้อยู่นะคะ เป็นลายนี่นะคะแวมไพร์นะคะ เป็นของแวมไพร์นะคะ ก็มีตอนนี้มีโปรโมชั่น แต่นะคะ ลูกค้าสังเกตดูนะคะ ถ้าเป็นล้อใหญ่ยางใหญ่แบบนี้ด้านหน้านะคะ เวลาเราใส่นะคะ เราต้องหักพวงมาลัยดูก่อน มันติดไหม ต้องแบบกำชับเซลล์หรือว่าแบบต้องดูให้ดีนะคะ เวลาหมุนเลี้ยวแล้วติดนะคะ มันก็จะมีปัญหาเราต้องปาดซุ้มออกนะคะ ปกตินะคะแล้วถ้าสมมุติว่าใส่ยางใหญ่แบบนี้เราจะยก2นิ้วเพื่อมันให้มันพอดีกันอย่างเงี้ยค่ะให้มันแบบแต่ลูกค้าที่แบบว่าอยากได้แบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใส่ยางแบบนี้คือใส่ปีกนกนะคะปีกนกนะ Profender หรือว่าอะไรโยงอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะคะยก2นิ้วนี่กำลังพอดีเลยนะคะนี่ก็แนะนำลูกค้าไปแล้วเดี๋ยวรอลูกค้าตัดสินใจก่อนเนาะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะก็ไม่ได้ยกนะคะเดิมๆจบกันไปเรื่องแม็กและยางนะคะจริงๆมันใส่อย่างที่ลุงบอกไปนะคะมันสามารถเลือกได้เยอะมากกว่านี้นะคะใครที่จะเอาแบบ ยาง BF มาใส่อย่างลูกค้าของลุงนะคะของพี่เชิดอะที่จะใส่ยาง BF ไปก็หล่อนะคันนั้นหล่อเหมือนกันเลยนะคะใส่มาทั้งเซตเลยอะตรงด้านข้างค่ะตัวนี้เป็น bi-turbo ค่ะ ก็ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะตัวนี้นะคะมีไฟส่องด้านข้างตัวรถให้นะคะนี่ก็อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าได้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็การตกแต่งค่ะก็จะมีเกจของเขาอยู่นะคะเพิ่มความ luxury ให้ตัวรถนะคะตัวนี้กล้อง360องศานะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED แบบนี้เลยนะคะกระจกนะคะมาพร้อมกับตัว blind spot ที่ทำงานควบคู่กับกระจกเขาเรียกอะไรนะไฟท้ายนะคะตัวนี้ก็แจ้งเตือนเวลารถมาจากด้านหลังนั่นเองนะคะ นะคะประตูเป็นแบบ smart keyless นะคะแล้วก็บันไดนะคะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะตัวนี้ก็ รับน้ำหนักได้ดีทำความสะอาดได้ง่ายนะคะด้านบนราวหลังคานะคะแล้วก็นี่นะคะกันสาดใส่ให้เรียบร้อยนะคะเป็นของแท้เบิกศูนย์เลยนะคะช่วงล่างค่ะเป็น Wardlink นะคะถ้าเทียบกันในรุ่นของรถราคาเท่าๆกันนะคะ1.8 ล้านนะคะของเราจะเป็น Wardlink นะคะแล้วก็เป็นรถ7ที่นั่งที่สมรรถนะดีมากๆนะคะถ้าลูกค้าเทียบกันนะคะในเรื่องของสมรรถนะนะคะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะคะแล้วก็เวลาเราขับไปไหนมาไหนนะคะอุ่นใจทั้งครอบครัวเลยนะคะฝาท้ายนะคะเป็นฝาท้ายแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ฝาท้ายแบบอัจฉริยะไม่ใช่เป็นฝาเปิดท้ายที่แบบกว้างมากๆเดี๋ยวหาก่อนนี่นะคะ ปกติใช้แต่รีโมทอย่าเปิดอันนี้ให้ดูตัวนี้นะคะตรงนี้ปรับพับราบได้ทั้ง2ตอนเลยนะคะตัวนี้ มองรถอยู่นะคะรถเข้าเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นปรับพับไฟฟ้าตอนหลังนะคะหรือว่าตอนที่3นั่นเองนะคะตัวนี้ก็พรมนะคะคือคันนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะคะพรมยังไม่ได้ไม่ปูอะไรเลยนะคะก็ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลยนะคะติดอุปกรณ์ พวกล้อพวกอะไรพวกนี้เพิ่งเสร็จนะคะ เดี๋ยวลองลูกค้าอีกทีนึงรอดูอีกทีว่าลูกค้าจะยกหรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนี้ซุ้มมันติดนิดนึง นะคะ ด้านในก็ประมาณนี้เลยนะคะสามารถ เป็นเตะเปิดเตะปิดหรือว่า kick sensor นั่นเองนะคะในรุ่นนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ไฟ ambient light นะคะเห็นชัดเจนเลยไฟสีฟ้าๆนี่เราเห็นนะคะนี่เลยนะคะตั้งแต่แผงประตูเข้าไปนะคะตรงกลางนะคะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะตรงนี้ มีเฉพาะรุ่นนะคะหลายๆรุ่นที่เป็นตัวตั้งแต่ Wildtrak ขึ้นมาก็มีหมดแล้วเนาะ ด้านบนนะคะ อวดนิดนึงข้างบนนะคะหลังคา panoramic moonroof นะคะนี่กว่าจะพูดได้นะใช้เวลามากๆเลยนะเพราะว่า <laughs> มันพูดยากอะมันเป็นภาษาอังกฤษอะ เดี๋ยวลุงจะปิดให้ดูนะ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนลืมไป ปิดนะคะ ปิดกระจกนะคะแล้วก็ ปิดผ้าใบด้านบน เดี๋ยวนะ โอเคนะคะแล้วก็ปิดนี้ก่อนแล้วกัน เบาะคู่หน้านะคะเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะแล้วก็เบรกมือเป็นไฟฟ้าออโต้โฮนะคะแล้วก็มีชาร์จ wireless charger ให้เรียบร้อยเลยค่ะตัวนี้ก็หน้าจอ 12 นิ้วนะคะก็เป็นแบบ touch screen ค่ะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ใช้ได้ทั้ง โทรศัพท์แทบทุกรุ่นนะคะอันนี้ก็รองรับหมดเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเสียบสายชาร์จนะคะเล่นโทรศัพท์ไปด้วยก็มี Type A นะคะ USB Type A และ Type B ให้นะคะ Type C เลยนะคะให้เรียบร้อยเลยนะคะพูดมั่วไปหมดแล้วนะคะวันนี้เนาะหน้าจอนะคะคอนโซลก็จะเป็นโซนสีดำทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะจากรถคันหลังให้นะคะช่องเสียบนะคะกล้องหรือว่า USB เสียบได้หมดเลยนะคะใครอยากเสียบอะไรก็เสียบนะคะ นะคะแล้วก็หัวเกียร์เป็น e-shifter ค่ะหรือว่าเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะตัวนี้ก็ ช่วยนะคะเข้าจอดนะคะในช่องนะคะจอดเทียบนะคะตัวนี้ได้หมดเลยนะคะโหมดการขับขี่ค่ะก็จะเป็นปุ่มกลมๆตรงนั้นแหละที่เราเห็นนะคะ นะคะปรับ 4 Low 4 High ได้นะคะขับ2ขับ4ได้หมดเลยนะคะโหมดการขับขี่ทั้งหมดนะคะ4โหมดนะคะแล้วก็ขยับมาที่เบรกมือออโต้โฮนะคะได้หมดแล้วพวงมาลัยไฟฟ้านะคะซ้ายมือเป็น Adaptive Cruise Control นะคะฝั่งขวามือก็ควบคุมหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด8นิ้วนะคะปรับระดับได้4ระดับค่ะพวงมาลัย จบจริงๆมันมีเยอะมากเลยนะคะกระจกปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มันมีเยอะมากๆเลยก็พูดแค่นี้ก็พอนะคะ รถแพงๆไม่ต้องพูดเยอะคนก็ซื้อเนาะมาพูดกันเรื่องโปรโมชั่นดีกว่านะคะโปรโมชั่นของลุงก็จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ ไม่ใช่ 0% นะลูกค้าเอามาจากไหน 0% ไม่มีนะคะ โอ้โหเจอเข้ามา 0% นี่จุกเลยนะเพราะว่าส่วนลดในรุ่นของตัวท็อปๆเนี่ยขนาดให้ไปศูนย์ให้ไปหมดเลยนะคะมีลูกค้าทักเข้ามาบอกว่าอยากได้ดอกเบี้ย 0% 48 งวดนะคะดาว 15% ลุงก็ทำไม่ได้ค่ะขนาดดาว 50 นะ ผ่อน 2 ปียังลำบากใจเลยค่ะเพราะว่างบเรามีน้อยมากๆเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะดอกเบี้ย 0% ไม่มีค่ะแต่ว่า 1.99 โทรเข้ามาคุยได้เลยค่ะ 061-169-8999 นะคะหรือว่าสำหรับลูกค้าที่แบบอย่าไปซีเรียสเรื่องดอกเบี้ยเลยค่ะเนาะเรามีตังค์ <laughs> ไม่ใช่ เราจะแถมลุงจะแถมเป็นชุดแต่งนะคะชุดแต่งวิกเตอร์หรือชุดแต่ง Y แบบนี้แหละให้ลูกค้ากลับบ้านไปนะคะลูกค้าก็จะได้ประกันชั้นหนึ่งนะคะเลือกได้นะคะแล้วก็พรบนะคะค่าจดทะเบียนนะคะก็ขึ้นอยู่กับเคส by เคสถ้าลูกค้าไม่รับของแถมอะไรเลยก็เอาค่าจดทะเบียนไปนะคะหรือว่าใครอยากได้ของแถมอะไรก็ว่ากันมานะคะแต่ดอกเบี้ยนะคะเข้ามาคุยกันหลังไมค์ดีกว่าเนาะ ฝากไว้ด้วยค่ะมีทั้งหมดหลายสีเลยนะคะสีที่พิเศษที่เพิ่มเงินนะคะก็จะเป็นสีขาวมุกนั่นเองนะคะแค่นี้ก่อนแล้วกันคอแห้งมากๆเลยฝากคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเจอกันที่หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย